สวัสดีค่ะ ขอเข้าไปหน่อยนะคะ ไม่ได้มาขอแดกฟรีเหมือนคนบ้านข้างๆนะคะ แวะมาหาค่ะ เป็นเพื่อนบ้านใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าบอกเข้ามาเลยฮะว้ายตายแล้วผู้ไม่ใส่เสื้อผู้ใส่แต่กางเกง เข้าไปทำความรู้จักก่อน แนะนำตัวอีกเป็นมิตร เชิญเข้ามาเลยฮะคุณเก๋ฮะขอโทษนะคะพอดีว่าผมเพิ่งตื่นนะฮะเลยยังไม่ได้ใส่เสื้อเลยอะเดี๋ยวน้องคาวสิวหายแล้วเหรอ เมื่อ part ที่แล้วสิวน้องขึ้นไง part นี้สิวน้องหายแล้วกลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้วทุกคน ไม่เป็นไรค่ะแก้ผ้าก็ได้ค่ะเก๋ชอบค่ะ
Holiday.
Yefume Abasan.
อยากมองผู้ชายโป๊อะค่ะ ทำความรู้จักเพิ่มเติมก่อนทำความรู้จักแบบบ่นเรื่องฝนดีกว่าบ่นฟ้าฝนดีกว่า จะว่าไปแล้วเนี่ยคุณคาวเนี่ยเลือกพรรคไหนล่ะคะ
Wobi. Meb.
พรรคนี้อยู่แต่กับผัวเอ้าพี่มีผัวแล้วเหรอคะ
Zarpy.
Where?
พี่ไม่เอาเมียเหรอคะพี่เอาผัวเหรอ
Ruskan Lampima?
ก็เอาผัวฮะ
Muchi Pichi? Guma.
ใจเย็นเก๋เก๋อย่า
Wapsinek. Thelma.
ใจเย็นทำไมคะเก๋ไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมทุกคนต้องแบบใจร้อนว่าเก๋จะทำอะไรด้วยอ่ะ โอ้โห ตายแล้วผู้ก็เดินไปไหนเก๋ ผู้ชายคนนี้เขาเดินไปไหนเขาไปทำอาหารมาให้ดิฉันใช่ไหมคะ เขาไปทำอาหารให้ดิฉันค่ะผู้ชายทำอาหารให้กินค่ะเธอ คุณเก๋รอก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะทำอาหารให้กินนะผมทำอาหารเก่งมากเลยไม่เชื่อดูได้เลยนะเชื่ออ้าวตายแล้วตกเอาขึ้นมาใหม่เมื่อกี้ไม่มีอะไรฮะเมื่อกี้ไม่มีอะไรฮะ เดี๋ยวต้องใส่เกลือลงไปนิดนึงไหม แบบว่า seasoning อะใส่พริกไทยกับเกลืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า นี่ไงใส่ลงไปค่อยใส่นะค่อยใส่แบบหยิบมือนึงอ่ะพริกอ้าวตกอีกแล้ว ไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรฮะเมื่อกี้อุบิเหตุนิดนึงฮะพยาธิไม่เห็นฮะ โอเคฮะวางไว้นี่นะ คุณเก๋มากินข้าวฮะ อ้าวทำกินเองเหรอ อีห่ากูพากอย่างดีแม่งทำแดกเอง อีน้องขาวเร็วมาก
Quafika Pardu.
ไปนั่งคุยกับน้องดีๆไปนั่งคุยกับน้องดีๆไป โอ้โหนึกว่าทำให้กินค่ะเก๋อุตส่าห์ดีใจอ่ะทำไมทำกับเก๋อย่างนี้อะคะถามเรื่องอาชีพดีกว่าค่ะจะว่าไปแล้วเนี่ยคุณคาวเนี่ยประกอบอาชีพอะไรล่ะคะ
Ah. Hakyoin Limla?
Uh-huh.
อ๋ออาชีพแต่งหน้าฮะโอ้ตายแล้วเป็นช่างแต่งหน้าเหรอคะไม่ใช่แต่งหน้าเก๋ได้หรือเปล่าคะเนี่ย
Kibaya. Bo Usanet. Smisha Yubana.
ลองขอนางดูอะ แต่งหน้าให้เก๋หน่อยค่ะได้ไหมคะ
Limla?
อ๋อต้องเป็นคนขอเนี่ยฮะเดี๋ยวผมแต่งหน้าให้นะฮะ นี่เลยฮะค่อยๆโปะตรงไปตรงนี้นะแล้วก็ตรงนั้นด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วยจะว่าไปแล้วเนี่ยหน้าเทานะ
Noi Manzo.
แล้วใครเดินเข้าบ้านกูเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยพวกมึงเนี่ย เข้าบ้านกูได้ยังไงออกไป คิดว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแล้ว ไลฟ์ดราม่า อ๋อคิดว่าเปิดไลฟ์ดราม่าไงมันก็เลยมีคนเดินเข้าออกบ้านเต็มเลย โปะตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็ ฉีดให้ makeup อยู่นานนะฮะ
Ada.
เป็นไงบ้างคะคุณเก๋
Dabi.
เป็นไงบ้างฮะโอ๊ยก็สวยดีนะคะเก๋ชอบมากเลยค่ะแต่ว่าจะว่าไปรู้สึกว่า makeup มันดูหนาแล้วก็แบบว่าเนียนกว่าปกตินะคะอันนี้เป็น makeup ของอะไรเหรอคะ มันคือ makeup ส่วนตัวของผมเองอะฮะที่เอาไว้ใช้สำหรับงานผมโดยเฉพาะถ้าจะว่าไปเนี่ย makeup ให้ดาราใช่ไหมคะปกติทำ makeup ให้ดาราใช่ไหมคะ ปกติแต่งหน้าศพฮะ แต่งหน้าศพแล้วมาแต่งหน้ากูเนี่ยนะออกไปไม่ต้องมายุ่งกับกู เก๋รับไม่ได้ กูไม่ใช่ศพกูยังไม่ตายมาแต่งหน้าให้กูทำไม ข่าวบอกยังไม่พอยังไม่จบอีกยังไม่จบ ยังไม่หยุดยังไม่หยุดอีก กลับไปเล่นน้องเก๋ต่ออ่ะกูยังเล่นเก๋อยู่นี่หว่า เก๋กลับบ้านแล้วอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วไม่ได้จับกูแต่งหน้ากูไม่ใช่ศพเดินทางก่อน เดินทางไปคนเดียวพอ กูงอนมึงอีข่าวแต่งหน้ากูเป็นศพเลยเนี่ย ลาก่อนค่ะจะไม่มาที่นี่แล้วค่ะ